สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในช่อง 9Deep channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดติดตาม และกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ต่อไปนี้จะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Swallowed Starมหาศึกล้างพิภพ จากเล่มนิยายต้นฉบับ อสูรกลืนภพ เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้ามีข้อผิดพลาดหรือติดขัดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังครับ เล่ม 11 ตอนที่ 322 เจ้าเขต ห้องโถงใหญ่ลานล้างสังหาร หลัวเฟิงกำลังนั่งคุยกับหงส์และเทพอัสนีถึงการประลองศึกสามนัดที่ผ่านมา ต้องยอมรับว่าการประลองศึกกับนักรบหญิงที่ผ่านมามีผลกระทบกับหลัวเฟิงอย่างมาก เรื่องแพ้ไม่กลัว ที่กลัวคือแพ้อนาถขนาดนี้ นั่นหมายความว่าตัวเขาเองก็ยังอยู่ห่างจากคำว่าระดับสุดยอดในระดับเดียวกัน คนที่เก่งกว่าเขาจะต้องมีอีกมากแน่นอน เอ๊ะ หางตาของหลัวเฟิงเหลือบไปเห็นเจ้าหน้าที่ของลานล้างสังหารกำลังเดินมาทางพวกเขา เอ เทพอัสนีเองก็มองไปรอบๆ ที่ตรงนี้ก็มีแค่พวกเขาสามคนเท่านั้น เหมือนจะมาหาพวกเรานะ หงกระซิบบอก เจ้าหน้าที่ที่เดินมาหาเป็นชายหนุ่มร่างผอมจมูกแหลม เขากล่าวด้วยรอยยิ้ม คุณทั้งสาม ข้างบนมีเจ้าของห้องสงบใจให้ผมมาเชิญพวกคุณทั้งสาม เจ้าของห้องสงบใจ หลัวเฟิงตกใจ ส่งสายตาไปหาหงกับเทพอัสนี ห้องโถงใหญ่ถูกใช้เป็นที่สำหรับพูดคุยและพักผ่อนของเหล่ายอดฝีมือที่มาฝึกฝน ขณะที่ห้องสงบใจเป็นห้องส่วนตัวที่หรูหรากว่า ยอดฝีมือหลายคนมักจะเช่าห้องสงบใจเป็นระยะยาว แล้วผู้เช่าส่วนใหญ่ก็เป็นระดับจักรวาลขึ้นไป นอกจากคนอีกจำนวนน้อยที่มีเงินเยอะจนเหลือกินเหลือใช้ เดินนำได้เลย หลัวเฟิง หง และเทพอัสนีลุกขึ้น ได้ครับ เจ้าหน้าที่เดินนำหน้า เดินตามบันไดวนขึ้นมาที่ชั้นสอง ชั้นหนึ่งเป็นห้องโถงขนาดใหญ่ที่โล่งกว้าง ส่วนชั้นสองเรียกว่าเป็นเขาวงกตที่สงบและงดงาม ในเขาวงกตนี้จะมีห้องสงบใจเรียงรายอยู่ มีบรรดานักรบระดับจักรวาลขึ้นไป จนถึงเจ้าเขต หรือแม้กระทั่งเจ้าแคว้นผู้สูงส่งต่างก็อยู่ในนั้น ในจักรวรรดิเขามังกรดำนั้น เจ้าแคว้นถือเป็นนักรบระดับสุดยอด แต่ปกติระดับเจ้าแคว้นต่างก็เคลื่อนไหวอยู่ในแผ่นดินใหญ่กานวูของจักรวาลจำลองเป็นส่วนใหญ่ เพราะเจ้าเขตในพื้นที่ของจักรวรรดิเขามังกรดำมีน้อยต่อน้อย ที่จะมาปรากฏอยู่ในจักรวาลจำลองยิ่งน้อย พวกเขาย่อมเลือกที่จะไปแผ่นดินใหญ่กานวูมากกว่า ที่นั่นถึงจะมียอดฝีมือมากมาย ห้องนี้ล่ะครับ เจ้าหน้าที่ส่งยิ้มให้ หยุดลงอยู่หน้าประตู เคาะเบาๆ เข้ามา เสียงเข้มดังขึ้น ประตูถูกเปิดออก เจ้าหน้าที่แสดงความเคารพ ท่านครับ ผมได้พาแขกทั้งสามมาถึงแล้ว จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็รีบถอยออกไป หลัวเฟิง หง และเทพอัสนี พากันเพ่งมองบุรุษร่างกำยำ ผิวสีดำจนออกเขียวราวกับเป็นพุทธรูปทองแดงหลอมที่กำลังยืนอยู่ในห้องสงบใจ ท่านทั้งสามเชิญเข้ามา ชายร่างกำยำบอก หลัวเฟิง หง และเทพอัสนีเดินเข้าไปในห้องสงบใจโดยไม่กังวลอะไร พอเดินเข้าไปในห้องสงบใจก็สว่างจ้าขึ้น หลัวเฟิงเห็นรูปบุรุษร่างกำยำชัดเจนต้องตกใจ เพราะชุดออกศึกของเขามีตราสัญลักษณ์อยู่บนอกซ้าย ลวดลายภาพบนตราสัญลักษณ์คือดาวสองดวงอยู่บนคลื่นทะเลสีโลหิต นักรบรับจ้างแห่งจักรวาลระดับสอง สองดาว คุณพระช่วย หลัวเฟิงตะลึงงัน ผู้จะเข้ารับการทดสอบนักรบรับจ้างแห่งจักรวาลระดับสองดาวได้นั้น หนึ่งในเงื่อนไขสำคัญคือต้องมีศักยภาพระดับเจ้าเขต ดังนั้นนักรบรับจ้างแห่งจักรวาลสองดาวขั้นต่ำที่สุดเป็นเจ้าเขต บางคนอาจไปถึงเจ้าแคว้น นักรบระดับเจ้าเขตหมายถึงอะไร อาณาจักรอารยธรรมเบื้องต้นอย่างจักรวรรดิซิลเวอร์บูลหรือจักรวรรดิคาโลจะไม่กล้าตอแยเจ้าเขตแม้แต่คนเดียว พวกเขาเหล่านี้คือคนที่สามารถครอบครองเขตแดนดวงดาวเขตหนึ่ง เป็นนักรบที่จักรวาลให้การยอมรับ หากเปรียบเทียบว่านักรบระดับจักรวาลสามารถทำลายโลกด้วยการโจมตีครั้งแล้วครั้งเล่าได้ เจ้าเขตแค่หมัดเดียวก็อัดใส่มหาสมุทรก็จะก่อเกิดคลื่นยักษ์ที่กลบกลืนได้ทั่วทั้งโลก ก่อให้เกิดการล้างผลาญเผ่าพันธุ์ นี่ก็คือเจ้าเขต บุคคลที่ทำให้จักรวรรดิอารยธรรมเบื้องต้นแห่งจักรวาลต้องหวั่นเกรง เจ้าของดาวมังกรน้อยเองก็เป็นแค่ระดับเจ้าเขต ส่วนคนที่อยู่เบื้องหน้าผู้นี้ยังแข็งแกร่งกว่าระดับเจ้าเขตทั่วไป คารวะใต้เท้า หลัวเฟิง หง และเทพอัสนี พอสบตากันเองแล้วต่างก็ทักทายด้วยมารยาท ความเคารพที่มีต่อผู้ที่แข็งแกร่งถือเป็นมารยาทพื้นฐานที่จักรวาลให้การยอมรับ ฉันได้คอยสังเกตพวกเธอมาเกินกว่าหนึ่งเดือนแล้ว บุรุษร่างกำยำมองมาที่หลัวเฟิงทั้งสาม เผยรอยยิ้ม ตั้งแต่พวกเธอเข้าไปในลานล้างสังหารแล้วก็ได้เข้ามาฝึกฝนทุกวันไม่มีวันหยุดเลย ที่ฉันว่านี้ถูกหรือไม่ หลัวเฟิงตะลึง ระดับเจ้าเขตยังเฝ้าสังเกตพวกเขาทั้งสามมาเกินหนึ่งเดือน หลัวเฟิงหันกลับมามองหงเทพอัสนี พวกเขาเองก็ตะลึงเช่นกัน แต่ว่าฉันไม่เข้าใจว่าทำไมพวกเธอเอาแต่หมกตัวอยู่ในลานล้างสังหาร เข้าไปครั้งสองครั้งก็ยังพอว่า ไปอยู่ในนั้นนานๆ มันเป็นการสิ้นเปลืองเวลา ชายร่างกำยำมองพวกหลัวเฟิงทั้งสามด้วยความสงสัย สิ้นเปลืองเวลาหรือ หลัวเฟิงขมวดคิ้ว หมายความว่าอย่างไง เทพอัสนีเองก็ขมวดคิ้ว ข้างหงเพียงแต่นิ่งแล้วมองดูอีกฝ่าย หรือว่าอาจารย์ของพวกเธอไม่ได้บอกไว้ว่าวิธีการพัฒนาศักยภาพที่ได้ผลและรวดเร็วที่สุดคือการฝึกฝนท่ามกลางความเป็นความตาย บุรุษร่างกำยำถามกลับด้วยความสงสัย เรื่องนี้ผมก็พอรู้ เทพอัสนีว่า หงและเทพอัสนีย่อมต้องรู้ ยุคสมัยที่โลกมนุษย์ปรากฏยอดนักรบมากที่สุดคือยุคมหานิพพาน และยุคที่มีการใช้ผนึกโม่หยา ในห้วงของมหานิพพานนั้นเพียงแค่ไม่กี่ปีมนุษย์ได้เกิดการวิวัฒน์จากความอ่อนแอแต่เดิมกลายเป็นนักรบจำนวนมาก กระทั่งปรากฏนักรบระดับดาวเคราะห์ และหลายสิบปีต่อมาผนึกโม่หยาถูกค้นพบ ก็ผลักดันให้เกิดนักรบกลุ่มใหญ่เช่นกัน รู้ แต่ก็ยังจับเจ่าอยู่ในลานล้างสังหาร บุรุษร่างกำยำถามย้ำ มันก็เป็นการต่อสู้ถึงตายเหมือนกัน เป็นการต่อสู้ที่ยากลำบากและอันตรายอย่างยิ่งนี่นา เทพอัสนีตอบ ผิด ผิดอย่างมหันต์ บุรุษร่างกำยำหัวเราะ ส่ายหน้า ดูท่าพวกเธอคงไม่มีอาจารย์ชี้แนะ หรือไม่ก็มาตรฐานของอาจารย์พวกเธอต่ำมาก หลัวเฟิงทั้งสามตั้งใจฟังต่อ นักรบระดับเจ้าเขตยินดีพูดคุยกับพวกเขาทั้งสาม ถือเป็นโชคของพวกเขา รู้หลักเหตุผลที่การต่อสู้เป็นตายช่วยเร่งการพัฒนาศักยภาพการเรียนรู้และการวิวัฒน์หรือไม่ บุรุษร่างกำยำมองหน้าคนทั้งสาม หลัวเฟิงกับพวกพากันส่ายหน้า พวกเขาไม่รู้หลักเกณฑ์เหตุผลเรื่องนี้จริงๆ บุรุษร่างกำยำอธิบายด้วยความเอ็นดู ระหว่างความเป็นกับความตาย มันมีความน่าสะพรึงขวัญแฝงอยู่ ระหว่างความเป็นกับความตายมีแรงผลักมหาศาลอยู่ มันเหมือนเข็มที่กำลังทิ่มเข้ามาใส่ดวงตา ดวงตาจะมีปฏิกิริยาด้วยการหลับตาอย่างไม่อาจควบคุม ย่อมแฝงกับวิกฤตแห่งความตาย เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายจะเกิดปฏิกิริยาการดิ้นรน แม้กระทั่ง RNA ยังถูกกระตุ้นให้เกิดการวิวัฒน์ ความน่ากลัวระหว่างความเป็นความตาย จะทำให้ร่างกายตราบจนวิญญาณเข้าสู่สภาวะแห่งการก้าวกระโดดอย่างที่ทำไม่ได้ในสภาวะปกติ ภายใต้สภาวะนี้ มนุษย์จะตระหนักรู้ วิวัฒน์ และพัฒนาศักยภาพได้ง่ายยิ่งขึ้น หง หลัวเฟิงและเทพอัสนีรับฟังจนต้องกลั้นหายใจ นี่คือปฏิกิริยาตอบสนองอย่างหนึ่ง หรืออาจเรียกว่าปฏิกิริยาตอบสนองแห่งชีวิต เมื่อเผชิญหน้ากับความตาย ร่างกายจะดิ้นรนอย่างสุดฤทธิ์จากส่วนลึกที่สุดออกมา การที่ฝึกฝนหลายสิบปียังไม่สามารถก้าวกระโดด อาจจะก้าวกระโดดได้เมื่อผ่านวิกฤตความเป็นเพียงครั้งเดียว บุรุษร่างกำยำมองมาที่หลัวเฟิงทั้งสาม ระหว่างความเป็นกับความตายมีความน่าสะพรึงขวัญ มีแรงผลักมหาศาล หลัวเฟิงพึมพำตาม หงกับเทพอัสนีก็ครุ่นคิดอยู่ ยอดนักรบ ยอดนักรบที่ฉันพูดถึงคือระดับจักรวาล เจ้าเขต เจ้าแคว้น จนถึงอมตะชนในตำนาน บุรุษร่างกำยำพูดอย่างหนักแน่น เกิน 99% ของเขาเหล่านี้ ต่างก็เข้าร่วมสมาพันธ์นักรบรับจ้างแห่งจักรวาล เคยผ่านการผจญภัยเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมาก่อน ลานประลองยุทธขวานยักษ์ ลานประลองยุทธที่เหี้ยมโหดสุดขีด การประลองต่อสู้แต่ละนัดจะต้องมีฝ่ายหนึ่งที่เสียชีวิต ลานประลองยุทธแบบนี้กลับสามารถดำเนินต่อเนื่องได้ นั่นเป็นเพราะการเสี่ยงภัยบนขอบเขตเหวความเป็นความตายคือวิธีเร่งการวิวัฒน์ที่ดีที่สุด ยอดนักรบในจักรวาลมีสักกี่คนที่ไม่ได้เติบโตมาจากการสุ่มเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายบ้าง บังเอิญมาที่นี่ไม่กี่วัน หรือว่าเป็นการฝึกฝน แต่การต่อสู้ในลานล้างสังหารเป็นแค่การฝึก มีประสิทธิผลเหมือนมีอาจารย์ชี้แนะ แต่ไม่สามารถสร้างประสิทธิภาพจากการต่อสู้เป็นตายได้จริง เป็นเพราะลานล้างสังหารมิติประลองศึกนั้น ต่างก็ตาย ต่อให้ตายก็คืนชีพในพริบตา ที่นี่คือจักรวาลจำลอง มันไม่สามารถทำให้ชีวิตของพวกเธอรู้สึกถึงการคุกคาม ของวิกฤตความตาย จึงย่อมไม่อาจส่งผลต่อการวิวัฒน์ หลัวเฟิงหงและเทพอัสนีเริ่มเข้าใจอย่างกระจ่าง ทำไมถึงผ่านการต่อสู้ละเลงเลือดมาตั้งมากมาย ตั้งเนิ่นนาน โดยเฉพาะในลานล้างสังหาร พวกเขาทั้งสามต่างออกแบบคู่ต่อสู้มากมายทำให้การล้างสังหารเร้าใจขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าการวิวัฒน์ ทางกายของทั้งสามยังคงไม่แตกต่างจากที่ผ่านมา หงก็ยังคงเป็นดาวเคราะห์ขั้นเก้า ร่างกายของหลัวเฟิงกับเทพอัสนีก็ยังไม่มีการพัฒนา ในด้านเทคนิคและประสบการณ์อาจจะเพิ่มพูน แต่พื้นฐานของร่างกายกลับไม่คืบหน้านัก ใช่ ความตายในจักรวาลจำลองไม่รู้สึกคุกคามใดๆ สัมผัสไม่ถึงวิกฤต เพราะมันก็แค่สิ่งจำลอง ตายแล้วก็คืนชีพได้ในทันที มันจึงปราศจากอารมณ์ความตื่นเต้น หวาดผวา โกรธเกรี้ยว เป็นต้น หลัวเฟิงนึกในใจ แล้วส่งเสียงตวาดในจิต ปปถา เรียกหาฉันทำไม ในจิตสำนึก ปปถาส่งเสียงถาม ทำไมเธอไม่บอกเรื่องนี้ให้ฉันรู้ ว่าการจับเจ่าอยู่ในลานล้างสังหาร ระยะยาวเป็นการเสียเวลา หลัวเฟิงถามด้วยความโกรธ เรื่องแบบนี้โทษฉันไม่ได้นะ เธอครอบครองร่างกายของอสูรยักษ์เขาทองอยู่ สำหรับเธอมันไม่มีด่านที่เป็นคอขวดอยู่แล้ว ยังไงเธอก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ไปได้ถึงระดับเจ้าแคว้น แล้วเธอจะไปเสี่ยงตายทำไม ถึงอัตราการวิวัฒน์จะสูง แต่อัตราการเสี่ยงตายก็สูงตาม รอให้ศักยภาพเธอสูงพอก่อนค่อยไปก็ไม่สาย กับฉันไม่มีผล แล้วกับพี่ใหญ่พี่รองล่ะ หลัวเฟิงถาม พวกเขา ถ้าไม่มีการคุกคามถึงชีวิต ระดับดาวฤกษ์ถือเป็นขีดจำกัดแล้ว ปปถาตอบ ขีดจำกัด ทำไมไม่บอกแต่แรก หลัวเฟิงเพิ่งจะเข้าใจว่าการอยู่ในลานล้างสังหารเป็นการสิ้นเปลืองเวลาของหงกับเทพอัสนี ภารกิจที่นายท่านมอบหมายให้กับฉัน คือการฝึกฝนฟูมฟักเธอไม่ใช่การฝึกฝนฟูมฟักหงส์กับเทพอัสนี รอจนศักยภาพเธอสูงขึ้นหน่อย ก็ไปผจญภัยเสี่ยงตายได้ ถึงเวลานั้นฉันจะสะกิดบอกเธอเอง ถึงยังไงก็ไม่ได้เสียหายต่อหงส์เทพอัสนีเท่าไหร่นัก แผนการฝึกทั้งหมดถือเธอเป็นจุดสำคัญ ครั้งนี้ปปถาอธิบายอย่างเบ็ดเสร็จ ในขณะที่หลัวเฟิงเริ่มรู้สึกสำนึกผิดต่อหงส์และเทพอัสนีนั้น การผจญภัยเสี่ยงตาย หงส์กับเทพอัสนีเป็นตาเป็นประกาย มิน่าที่ผ่านมาฉันไม่มีโอกาสฝ่าด่านไปถึงดาวฤกษ์ได้ หงส์พูดเสียงเข้ม ผจญภัยเสี่ยงตายเป็นวิธีที่เหมาะกับฉันจริงๆ นึกแล้วว่าชีวิตปกติธรรมดามันไม่ตื่นเต้น ไม่เร้าใจเท่าไหร่ ที่แท้เป็นอย่างนี้นี่เอง เทพอัสนีเองก็สองตากระจ่างจ้าด้วย น้องสาม เตรียมจะไปเสี่ยงภัยด้วยกันไหม เทพอัสนีหันมามองหลัวเฟิง ตอนนั้นเองบุรุษร่างกำยำที่ยืนอยู่ด้านข้างยิ้ม การผจญภัยเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย หนทางที่ยอดนักสู้ทุกคนจะต้องเดินผ่าน ฟันฝ่าด่านความเป็นตายแต่ละครั้ง จะได้ข้ามผ่านตัวเองทุกโอกาส นี่ต่างหากหนทางของยอดนักรบ แต่ก่อนจะไปสู่หนทางนั้น ฉันต้องขอเตือนพวกเธอก่อน พื้นฐานของร่างกายสำคัญที่สุด สายเลือดที่แตกต่างกัน ประสิทธิภาพของการวิวัฒน์ไม่เหมือนกัน คนบางคนวิวัฒน์ในระหว่างความเป็นความตายได้ง่าย แต่คนบางคนก็มีโอกาสวิวัฒน์ได้ยากกว่าคนอื่น บางเผ่าพันธุ์แค่เติบโตเต็มวัยก็เป็นถึงดาวฤกษ์ ถึงระดับจักรวาล และถึงระดับเจ้าเขต นี่คือเรื่องของสายเลือด ดูนี่ แผนภูมินี้ได้แบ่งสายเลือดของมนุษย์ออกเป็น10ระดับ พวกเธอไปศึกษาดูก่อนว่าสายเลือดของพวกเธอจะอยู่ในระดับไหน บางทีฉันอาจจะช่วยหาหนทางการวิวัฒน์ของพวกเธอมีทางลัดได้ บุคคลร่างกำยำยิ้มบอก ชี้ไปที่จอภาพบนจอเห็นผังตารางชุดหนึ่ง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ 322 ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ